สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านค่ะวันนี้แลนแลนพาเที่ยวค่ะพาทุกท่านมาอยู่ที่งานประกวดบอนสีนะคะซึ่งจัดขึ้นที่โรงเรียนแสวงหาวิทยาคมค่ะอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองนะคะวันนี้ค่ะผู้ชมค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปชมบรรยากาศในงานนะคะแลนแลนพาเที่ยวค่ะ ขอกราบขอบพระคุณค่ะสปอนเซอร์ของช่องแลนแลนพาเที่ยวนะคะขอบคุณสวนพลังใบชัยภูมิค่ะคิดถึงใบหอกใบไผ่ต้องพลังใบชัยภูมิค่ะแล้วก็ขอบคุณค่ะสวนสุริดารา caladium นะคะที่ท่านช่วย support ค่าใช้จ่ายในการเดินทางให้กับช่องแลนแลนพาเที่ยวค่ะแล้วก็อีกหนึ่งท่านค่ะก็คือสวนวชิราค่ะขอบคุณทั้ง3ท่านมากๆค่ะ แอดมินโตสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ท่านนี้นะคะผู้ชมค่ะก็คือจะเป็นประธานจัดงานในครั้งต่อไปนะคะ
ครับ
แอดมินโตค่ะอยากจะให้ท่านพูดถึงงานประกวดครั้งต่อไปค่ะ
ครับสำหรับงานประกวดบอนสีสมุทรสาครนะครับก็จะจัดที่โรงเรียนสมุทรสาคร วุฒิชัยครับบางปลาครับอำเภอเมืองสมุทรสาครครับ จากเดิมที่ประชาสัมพันธ์ไปจะจัดที่หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือ ก็ ต้องยกเลิกเนื่องจากว่าทางวัดจะติดงานประจำปีของหลวงพ่อลุ่งครับ
งานประจำปีของวัดพอดี
ใช่ครับ
เราก็เลยต้องเลื่อนสถานที่ไปที่โรงเรียนนะคะ
ใช่ครับ
โรงเรียนนะคะผู้ชมค่ะอ๋อแล้วก็วันนั้นค่ะแอดมินมีทั้งหมดกี่ประเภทคะ
ครับ ทั้งหมด 9 ประเภทครับ
9 ประเภทและได้ยินมาว่ามีรายการพิเศษด้วย
ครับ ก็มีลูกไม้ใหม่อะครับ
เป็นลูกไม้ใหม่ลูกไม้ใหม่แล้วก็หนุมาน
ใช่ครับ ใช่ครับก็มีหนุมานออกศึก
ออกศึกนะคะก็ถือว่าเป็นประเภทพิเศษขึ้นมานะคะ
ครับ ใช่ครับ
ประชาสัมพันธ์นะคะผู้ชมขาถ้าท่านใดนะเลี้ยงหนุมานออกศึกอยู่ตอนนี้ก็สามารถนำไปร่วมงานได้ช่วยกันอนุรักษ์ไม้ต้นนี้นะคะซึ่งก็เป็นไม้เก่าเนาะเป็นไม้เก่าแก่โบราณนะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เราจัดงานครั้งนี้ขึ้นมาก็เพื่ออนุรักษ์ไม้เก่าด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งแอดมินโตนี่นะที่แลนเห็นมาท่านก็จะเป็นอีกหนึ่งท่าน
ครับ
ที่จะเก็บไม้เก่าอนุรักษ์ไม้เก่านะคะ
ครับ
นี่ไงไม้ใหม่ใครบีดไม้ใหม่ก็มีหน้าที่บีดใหม่ก็บีดใหม่ไป
ครับ
ใครที่มีหน้าที่อนุรักษ์ก็อนุรักษ์ช่วยกันนะคะโอ้ยสุดยอดเลยค่ะสุดยอดเลยวงการบอนสีของเราเนาะ
ครับ ครับ ครับ
แล้ววันนี้ท่านได้นำไม้มาเข้าร่วมประกวดด้วยไหมคะ
ไม่ได้เอามาครับอันนี้จะเป็นไม้ของพี่สมร
ไม่ได้เอามา อ๋
ครับที่
อ
จาก พระประแดงสมุทรปราการครับก็ส่งไม้ให้พี่เขา
อ๋อก็จะมีฟอร์มกอธรรมชาติ 2กอนะคะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้มีชื่อไหมคะ
หลวงพ่อพระพุทธชินราชครับ
อันนี้คือหลวงพ่อพุทธชินราชนะคะอ๋อ
ครับ
แลนจำหน้าไม่ได้นี่อีกหนึ่งต้นนะคะซึ่งเป็นไม้เก่าที่ควรค่าอนุรักษ์มากเลยนะคะเป็นไม้ใบยาวค่ะผู้ชมค่ะเป็นไม้ใบยาวทรงโบราณแต่ว่าสวยมากเลยและกัดสีแล้วก็ในใบก็มีเม็ดด้วยแล้วต้นนี้ชื่ออะไรคะ
ใช่ครับ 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 ครับ อันนี้จะเป็นลูกไม้ครับ
อันนี้ลูกไม้โอ้ยสวยนะแล้วต้นถัดมาค่ะ
ครับ อันนี้จะเป็นดวงใจแม่ครับที่เป็นของแม่บางออนนะครับ
ดวงใจแม่ ค่ะวันนี้ก็จะมีรายการพิเศษก็คือดวงใจแม่นะคะดวงใจแม่แล้วก็ถ้วยฟู
ครับ ครับ แล้วก็ถ้วยฟูใช่ครับ
และต้นถัดมาค่ะ
อันนี้จะเป็นลูกไม้ครับใบกลม
ลูกไม้ใบกลมนะคะก็จะมา4ต้นนี้นะคะ
ครับ ใช่
ของพี่สมรนะคะของพี่สมรนะคะแล้วก็แอดมินโตก็มาช่วยดูแลให้นะคะ
ของพี่สมรครับสมุทรปราการ ใช่ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปเจอกันงานประกวดนะคะวันที่เท่าไหร่นะ
วันที่13 14 กันยาครับ
13-14 กันยาย
ก็คือประกวดก็คือจะเป็นวันที่14
น
กันยา
แล้วบูธ จำหน่ายสินค้าต้องจองไหมคะ
ก็ตอนนี้ก็จะจองผ่านผมหรือทางสมาคม
ทางสมาคมอนุรักษ์นะคะ
อนุรักษ์ครับ ครับ
จองผ่านมาทางแอดมินโตก็ได้หรือว่าจองผ่านไปที่สมาคมอนุรักษ์และพัฒนาบอนสีประเทศไทยท่านนายกวอมนะคะสามารถติดต่อไปได้เลยแล้วก็มีเสียค่าล็อกไหมคะ
ได้ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ก็ล็อกละ500ครับก็ขายได้2
ล็อกละ 500
วันครับ
ขายได้2วันก็คือวันเสาร์กับวันอาทิตย์วันอาทิตย์นี้จัดงานนะคะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
ผู้ชมค่ะแลนแลนพาเที่ยวค่ะจะไปอัปเดตราคาให้ด้วยนะแลนแลนจะไปที่นั่น2วันค่ะท่านใดมีไม้ก็นำไปร่วมงานได้เอาไปประกวดวันอาทิตย์ส่วนวันเสาร์ก็นำไม้ไปวางจำหน่ายนะคะแล้วก็วันนั้นก็จะมีต่างชาติไปไลฟ์ไปซื้อไม้ด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ค่ะและท้ายนี้ค่ะแอดมินโตมีอะไรจะฝากถึงพี่น้องชาวบอนสีเราไหมคะ
ก็ ตอนนี้ก็มีการประกวดอยู่ทุกสนามก็ฝากนะครับทุกคนนะครับก็เข้าร่วมในการประกวดนะครับเพื่อ
ผลักดันวงการ
ผลักดันครับ
โอเคค่ะไปร่วมงานกันเยอะๆไม่ว่าสมาคมไหนจัดไม่ว่างานประกวดบอนสีที่ไหนก็เชิญชวนไปร่วมงานกันนะคะเพื่อผลักดันวงการของเรานะคะวันนี้ขอบคุณแอดมินโตค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ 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 ขอบคุณครับ
หมอหนึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้หมอหนึ่งนำไม้มาเข้าร่วมกี่ต้นคะ
ทั้งหมดไม้เดี่ยว6ต้นแล้วก็ไม้กอ1กอครับ
ไม้เดี่ยว คือตรงนี้เหรอคะ
อยู่ในกองนี้ครับ
อ๋อรวมอยู่ในนี้นะคะแล้วก็จะมีกอธรรมชาติมาด้วย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
อ๋อรวมกับเพื่อนๆมาตรงนี้นะคะ
ครับ
ดูค่ะผู้ชมขานี่ยังไม่ลงสนามนะแต่ไม้หมอหนึ่งนะลูกไม้ใหม่เด็ดๆทุกต้นเลยนะคะผู้ชมขาแล้วก็ครั้งล่าสุดก็หอบรางวัลที่1มาแล้วนะคะสนามล่าสุด
เดี๋ยววันนี้อาจจะรางวัลที่หนึ่งด้วย <laughs>
นี่
โมโมโม
ไม่แน่ไม่แน่ค่ะไม่แน่ไม่แน่เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วสวนนี้ก็จะไม่ค่อยพลาดรางวัลนะคะ
ครับ ครับครับ
ค่ะ หมอหนึ่งขาพี่อยากจะให้หมอหนึ่งพูดถึงงานประกวดแบบนี้
ครับ ผมมองว่าการประกวดเนี้ยเป็นการส่งเสริม เรื่องของ การพัฒนาสายพันธุ์บอนอันนี้มองในมุมของนักพัฒนาสายพันธุ์นะครับเพราะว่ามีรายการประเภทลูกไม้ใหม่
ค่ะค่ะค่ะ อืม
เนี่ยมันเป็นการที่ช่วยให้ผู้บรีดไม้ใหม่ๆ ได้มีส่วนร่วมในการเอาไม้มาโชว์ในสนามต่างๆมากขึ้น สังเกตว่างานของสมาคมอนุรักษ์และพัฒนาบอนสีแห่งประเทศไทย จัดไม่ว่าจะสนามไหนๆจะมีรายการประเภทลูกไม้ใหม่ทุกครั้ง และปีนี้เป็นปีถ้าถือได้ว่า เมื่อมีต่างชาติเข้ามาลูกค้าต่างชาติไม่ว่าจะเป็นทางจีนหรือว่าทาง อินโดมาเลก็ตามมีความต้องการในเรื่องของลูกไม้ใหม่มาก
เพราะว่ามันเป็นหน้าไม้ใหม่ๆนะคะ
ใช่
ซึ่งเปิดโอกาสให้นัก breeder ทั่วประเทศไทยของเรานะคะนำไม้ออกมาโชว์เพื่อให้ต่างชาติได้เห็น
ใช่ครับ
งานประกวดเนี่ยมันมีการแพร่ภาพทั้งสดทั้ง YouTube ลงอยู่แล้วนะคะ
ใช่ครับสื่อโซเชียลต่างๆมากมายใช่ครับ
โซเชียลต่างๆมากมายลงอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ทีนี้อยากจะเชิญชวนให้ผู้ชมทางบ้านนำไม้เข้ามาร่วมประกวดกันใครมีฝีมือ breed ไม้ลูกไม้ใหม่ๆนะคะ
ครับ ก็ในสนามต่อไปที่จะจัดขึ้นที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ก็ มีประเภทบอนต่างๆมากมายรวมถึงรายการลูกไม้ใหม่ด้วยจึงขออยากเรียนเชิญและเชิญชวนบอนสีทุกชาวบอนสีทุกท่านนะครับนำไม้มาอวดนำไม้มาประชันกันในสนามนะครับแล้วก็จะมีต่างชาติเขาเข้ามาดูแน่ๆอย่างวันนี้ก็มีต่างชาติเข้ามาช็อปแน่ๆนะครับ
ค่ะ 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 อืมค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะที่พี่เห็นตอนนี้มา2เจ้าแล้วจีนมา2 เจ้าเลยค่ะในบริเวณงานของเรานะคะวันนี้พี่ขอบคุณหมอหนึ่งมากนะคะ
ครับ ครับผม ครับ ครับขอบคุณพี่เลนเช่นกันครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอให้ไม้หอบรางวัลกลับบ้านทุกต้น
โอ้สาธุขอบคุณครับ
รางวัลที่ 1จงมาจงมา <laughs> ค่ะ
<laughs> ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่สวัสดีค่ะราชาลูกทุ่งของเรานะคะ <laughs> พี่ปูเดินทางมาจากที่ไหน
<laughs> นักร้อง คือ มาจากจันทบุรีครับ
จันทบุรีนะคะวันนี้นำไม้มาร่วมกี่ต้น
หกต้นครับ
6ต้นนะคะคือตรงไหนบ้าง
ยังไม่ได้เอามาเลย <laughs> ไม้พี่พิกุลพี่กุลสัมภาษณ์พี่กุลก่อน
แล้วตรงนี้ไม้ของสวนไหน อ๋อ
พี่พิกุลครับพี่พิกุลขออนุญาตแป๊บหนึ่งพี่
ขออนุญาตหน่อยค่ะค่ะ
เดี๋ยวผมไปนั่นนะ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีนะคะจากสวนไหนคะเนี่ย
ค่ะสวัสดี พี่กุลบอนสีค่ะ
จังหวัดอะไรคะ
นนทบุรีค่ะ
มาจากนนทบุรีเนาะ
ค่ะ
มาจากนนทบุรีพี่กุลบอนสีนะคะ
ค่ะ
ออกงานประกวดบ่อยไหมคะเนี่ย
ไม่อะค่ะเพิ่งครั้งที่สอง
อ๋อถึงว่าแลนไม่ค่อยเจอนะคะวันนี้นำไม้มากี่ต้นคะ
หกต้นค่ะ
6ต้นนะคะขอชมหน้าไม้หน่อยนะคะก็คือที่เห็นอยู่นี่
ลูกไม้ค่ะ
อันนี้ลูกไม้นะคะ
ค่ะ
โอ้โหสวยมากเลยตอนนี้นักพัฒนานะพัฒนาลูกไม้ได้ออกมาสวยๆอย่างนั้นเลยนะคะอันนี้ลูกไม้เมล็ดอยู่นะคะยังไม่ทำจำนวนนี่ก็ลูกไม้
ค่ะ ลูกไม้ค่ะ
อุ้ยตายแล้ว สวยจังเลยอ่ะ สวยจังเลยอันนี้ลงลูกไม้ใหม่ไหมคะ
ค่ะลงลูกไม้ใหม่
ลงลูกไม้ใหม่นะคะแล้วก็ตรงไหนคะ นี่ไหม
ค่ะ
นี่ก็ลูกไม้
ไม่ใช่อันนี้ไม้ผ่าแผง
มีชื่อแล้ว อันนี้ไม้ผ่าแผงนะคะแล้ว2 ต้นนั้นล่ะคะ
อะไรนะสุลต่านหรืออะไรค่ะ
อ๋อนี่แผงจากสุลต่านนะคะ
ค่ะ
แล้ว2ต้นนั้น
ก็ไม้ใหม่
ก็ไม้ใหม่เช่นเดียวกัน
มัน ค่ะ
อือหือ
จำชื่อไม้ไม่ค่อยได้เยอะจัด
<laughs> เอ้ยมา6ต้นนะคะ
ค่ะ
ขอให้หอบเรากลับบ้านนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะต้นนั้นก็ใช่เหรอ
ค่ะ
อ๋อนี่มีชื่อยัง
อันนี้มินไอ เทพจริงจังค่ะ
อ๋อนี่เทพจริงจัง
ใช่ต้นโน้นด้วย
ต้นนั้นก็ใช่
ค่ะ
แล้วไม่ใช่6นะเนี่ย1 2 3 4 5 6
อันนี้ของพี่พร
อ๋อ อ๋อนี่นะคะ
มีแค่นี้ค่ะ
มีแค่ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะโอเคค่ะขอให้หอบรางวัลกลับบ้านนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ เห็นอาจารย์ทั้งอยู่บอนสีแล้วก็ไปโชคเก้าชั้น
ครับ ครับ
ค่ะตอนนี้อาจารย์ทำสองอย่าง
ก็ทำสองอย่างครับ
ควบคู่กันนะคะ
ควบคู่กันครับแต่ว่าก็ไม่ได้เน้นอะไรที่แบบ สุดโต่งเท่าไหร่
ค่ะ
ครับ
อาจารย์คะแล้วงานประกวดด่างป้ายของเราปีนี้จะมีไหม
คงต้องคุยกันอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับ
ต้องคุยอีกรอบ
ยังตอบตอนนี้ยังตอบไม่ได้ครับ
ยังตอบไม่ได้นะคะ
ครับผมครับ
แล้ววันนี้อาจารย์นำไม้มาร่วมงานไหมคะ
ไม่มีอะไรเลยครับวันนี้
ไม่มี
มาเป็นกำลังใจครับ
น่ารักค่ะน่ารักมาเป็นกำลังใจนะคะเพราะว่าแลนไปงานไหนก็จะเจออาจารย์ตลอดนะคะ
ครับ ครับ
ก็
ก็พยายามไปไปเรื่อยๆอะครับ
อย่างน้อยอ่ะถึงเราจะเป็นผู้ชมนะคะมันก็ถือว่าเราไปช่วยผลักดันวงการได้นะคะอาจารย์
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์นะคะ
ครับขอบคุณมากครับครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ สวัสดีค่ะขออนุญาตค่ะ
ครับ ครับผม
ขออนุญาตอาจารย์ท่านนี้จากสวนไหนคะ
ปฏิดาบอลสวยปฏิดาอินทนอมครับพี่พรบอลสวยครับ
มาจากจังหวัดอะไรคะ
นนทบุรีครับ
นนทบุรีนะคะวันนี้นำไม้มากี่ต้นคะ
ประมาณ8ต้นครับ
8ต้นที่เราเห็นอยู่นี่นะคะ
มาช่วย ใช่ครับ
ตรงนี้นะคะผู้ชมค่ะอันนี้มีชื่ออย่างคะเนี่ย
ตัวนี้เป็นลูกไม้ครับ
เป็นลูกไม้โอ้ยสวยจังเลยอ่ะสวยจังเลยค่ะผู้ชมค่ะลูกไม้นะคะเนี่ย
ใช่ครับ ใช่เป็นลูกไม้
ต้นนี้ก็
ลูกไม้เหมือนกันครับ
ลูกไม้เช่นเดียวกัน
ใช่ครับผม
ที่กำลังแต่ง
อันนี้เป็นไม้แผงครับเป็นแดงอินโดแผง
แดงอินโดแผลงนะคะ
ใช่เดิมจากใบไทยเป็นใบกลมครับ
อ๋อเดิมเขาจะเป็นใบไทย
ใบไทยใช่ครับใบไทยสีแดง
แต่ต้นนี้แผงเป็นใบกลมดิกเลยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อุ้ยสวยงามค่ะดูความด่างของเขาค่ะผู้ชมคะสวยมากและตรงนี้ก็ใช
ตัว่นี้ก็ใช่ครับตัวนี้เป็นลูกไม้ครับ
นี่ลูกไม้
ตัวนี้เป็นเสริมบารมี
เสริมบารมี
ใช่ครับตัวนี้เป็นเลดโกตัวใหม่ครับ
เลโก
ใช่ครับ
อุ้ยเลโกสวยขนาดนี้เลยนะคะ
ใช่ ใช่ครับเลดโก
ดูค่ะผู้ชมขาเนี่ยและนี่ค่ะ
แล้วก็ไอตัวนี้คือคัพเค้กครับ
คัพเค้กนะคะคัพเค้ก
ใช่ครับ
ตอนนี้ นักพัฒนาเนี่ยพัฒนาบอนสีออกมาแต่ละปีนี่นะคะหน้าไม้เปลี่ยนไปตลอดเลยนะคะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับหน้าไม้ มันไม่หยุดนิ่งครับมันมีแต่สวยขึ้น
ค่ะ นี่ไงมันทำให้คนแบบใครเข้ามารู้จักบอนสีและหลงไหลนะคะ
ใช่ใช่ครับ
มันก็เลยเป็นที่สนใจเป็นที่จับตาของชาวต่างชาตินะคะ
ใช่ใช่ครับมัน
เพราะว่าความสวยของเขาไม่หยุดนิ่งนะคะ
ใช่ครับความสวยเขาหลากหลายครับ
ค่ะ
มันมีมันแบบมันเป็นศิลปะที่สร้างโดยธรรมชาตินะครับ
ค่ะ โอ้สุดยอดค่ะสุดยอดสุดยอดวันนี้ที่สวนนำมา8ต้นนะคะ
ใช่ครับมันสวยแบบ ใช่ครับแปดต้นครับ
ขอให้อาจารย์หอบรางวัลกลับบ้านนะคะ
ได้ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
โกต้อมสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้โกต้อมชลบุรีนำไม้มากี่ต้นคะ
วันนี้เอามาเยอะนะครับ22ต้นครับ
22ต้นซึ่ง
ใช่แต่ รวมกับน้องๆมาครับ3สวน
อ๋อรวมกับน้องๆมาทั้งหมด 3สวนนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ3 สวน
3 สวนเพราะว่าไม้ที่มารอบนี้คือเราตั้งฟอร์มไว้อยู่แล้วมันก็จะมาสุดที่งานนี้พอดีเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
มาถึงงานนี้ก็ยกได้ทันทีเลย
คือไม้อะความจริงอะมันพร้อมออกของบุรีรัมย์แต่ผมไม่ได้ไปไง
ค่ะ อ๋อ
มันก็เลยเบ่งมางานนี้ มันก็เลยเยอะหน่อย
ก็เลยเยอะหน่อยนะคะ
ใช่มันไม่ได้แชร์มันไม่ได้แบ่งออกไปที่บุรีรัมย์ด้วยไง ถ้ามันแบ่งออกไปที่นู่นมันก็จะเหลือที่นี่น้อยมันก็จะพอประมาณแหละแต่นี้มัน
อ๋อ ค่ะ
คือถ้ากับสองงานมารวมกันอะมันก็จะเยอะหน่อยใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพี่ขอชมหน้าไม้หน่อยนะคะ
ครับได้เลยครับ
คือตรงนี้นะโกต้อมต้นนี้ที่ได้ยอดเยี่ยมสนามก่อนนะ
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับต้นนี้เป็นคู่ฝักครับ
เป็นคู่ฝักนะ
ใช่ครับ
อุ้ย
ต้นที่ยอดเยี่ยมดอนเมืองเดี๋ยวไปเจอสวนเศรษฐกิจ ผมเบ่งสวนเศรษฐกิจ
โอ้ นี่คู่ฝักนะคะ
คู่ฝักครับใช่
ความแตกต่างของต้นนั้นกับต้นนี้
มันมีเม็ดไงต้นนั้นไม่มีเม็ด
อ๋อ
ต้นนั้นมันจะเป็นเรื่อยๆชมพูแล้วก็ออกสะเก็ดดำๆแต่ต้นนี้มันจะมีเม็ดชมพู
มีเม็ดชมพู
มันจะเป็นใช่มันจะเป็นเม็ดชมพู
และเป็นเม็ดลอยเด่นขึ้นมาด้วยนะคะ
ใช่ครับใช่
อุ้ยสวยมากผู้ชมค่ะสวยมากค่ะตัวนี้ค่ะเมล็ดนะคะเมล็ด
ต้นนี้คู่ฝักครับ ต้นนี้มาเลยครับ
อันนี้ก็คือ
ด้วยฟูอ่ะ
เพราะว่าเขาแผงออกมาคล้ายๆกาบใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อถ้วยฟูมี สี
ใช่สีแผง
อ๋อนี่คือถ้วยฟูแผงนะคะก็ลงถ้วยฟูได้นะคะ
ใช่ครับ
แล้วต้นถัดมาค่ะ
อันนี้เป็น บอนใบห่อครับของซีด caladium เป็นต้นที่ได้ที่3งานสวนเศรษฐกิจไงปีที่แล้วใช่ครับ
อ๋อ
ปิ่นหยกคีรี
ปิ่นหยกคีรีอ๋ออันนี้ใช่พัทยาไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
พัทยามา2ต้นนะคะแล้วก็ตรงนี้ค่ะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นไม้ผ่าแผงครับ
ไม้ผ่าแผง
ผ่าแผงเจ้าพรพระร่วงครับ
อุ้ยสวยจังเลย
ใช่ครับ
แผงจากพรพระร่วง
ใช่ครับพรพระร่วง
สุดยอดสุดยอดสุดยอดค่ะต้นถัดมาค่ะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นลูกไม้ครับ
นี่ลูกไม้
ใช่ครับ
โอ้ยกระโดดข้ามไปต้นนู้นค่ะ
ต้นนู้นเป็นลูกไม้เหมือนกันครับเป็นลูกไอ้มังคุด
จริงเหรอ
ใช่ครับ
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ ทรงใบเหมือนมิกกี้เมาส์
เดินมานี้ก็ได้พี่
ค่ะ อ๋อ
เนี่ยต้นเดียวกัน ใช่ครับ
จำได้ค่ะจำได้จำได้อุ้ยสวยมากเลยทรงใบยังกับมิกกี้เมาส์ อุ้ยสวยสวยสวยเป็นสีเปลือกมังคุดเลยนะคะ
สีเปลือกมังคุดครับเราอย่าไปเรียกม่วงเลยมันไม่ใช่ม่วงครับมันเป็นสีเปลือกมังคุดใช่ครับ
เนาะ เนาะ
ใช่ครับ
แล้วต้นนี้ค่ะพอต้อม
ต้นนี้ก็เป็นลูกไม้ใหม่เหมือนกันครับ
นี่ก็ลูกไม้ใหม่
แต่มีจำนวนแล้วชื่อหัวแตก ตอนเอาไปสวนหลวงปีแรกแทงหัวแตกมันเลยหล่นไม่ติดรางวัล
ก็เลยตั้งชื่อว่าหัวแตก
ใช่ไอหัวแตกใช่ครับ
อุ๊ยตายแล้วอันนั้นใช่ส้มหยุดไหม
ใช่ครับส้มหยุด2 ต้นครับใช่ครับ
ส้มหยุด 2ต้นนะคะแล้วก็มาเหมือนฝัน
ใช่ครับ
แล้วก็มาดอนเจดี
ดอนเจดีครับใช่ครับ
แล้วก็ต้นนี้ค่ะ
ไม้ชื่อพี่อ่ะ
จริงเหรอ อุ้ยเราจำหน้าแลนพาเที่ยวไม่ได้
แลนพาเที่ยว
อุ้ยตายแล
มีคนข้อซื้อด้วย
ว เขาขายดีนะ
แลนพาเที่ยว
กดต้อมเชื่อไหมว่าไม้ละแลนต้นนี้นะที่สวนพี่ไม่พอขายนะเพราะว่าเป็นไม้จากสวนสมฤทัยสวยมากผู้ชมค่ะเนี่ยแลนพาเที่ยวนะฝากไว้เลยนะต้นนี้มีชื่อว่าแลนพาเที่ยวเนี่ยตั้งชื่อกับมือเลยโอ้โหสุดยอดแล้วมาต้นนี้ค่ะ
สวย เม็ดมันสวยดิ มหาโลหะครับ
มหาโลหะ
ใช่ครับ ต้นนี้ยังเป็นลูกไม้อยู่ครับ
พี่ต้องระวังมากเลยนะเนี่ยอันนี้คือลูกไม้
ยังเป็นลูกไม้อยู่ครับใช่
ไม้ทุกต้นสวยมากเลยอะ มันด้วยฤดูฝนด้วยไหมคะโกต้อม
ก็มีส่วนครับฤดูฝนนะดูง่ายๆครับไม้จะเข้าเหลือง
ใช่ไหม
ใช่ครับ ดูง่ายๆเลยไม้อะถ้าซื้อฤดูเนี้ย
ค่ะ
ก็เช็คหน่อยนิดนึง
ค่ะ
ว่ามันออกหลังใบไหมอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยออกหลังใบเห็นปะ
ค่ะค่ะ
แสดงว่ามันเป็นเหลืองเทียมที่เขาเรียกกันเหลืองเทียมเหลืองเทียมอ่ะ
ค่ะ อ๋อ
เนี่ยแหละครับใช่
ถ้าทะลุหลังใบนี่คือของแท้เลยต้องสังเกตให้ดีนะคะ
ใช่แท้ครับใช่เหลืองแท้ใช่ต้องสังเกตดีๆครับซื้อไม้
อันนี้ลูกอึ่งไหมคะ
ใช่ครับลูกอึ่ง
อันนี้ลูกอึ่งนะคะ
ใช่ครับ
นี่คือลูกอึ่ง
ใช่ครับลูกอึ่งเหมือนกัน
โห
อันนี้ลูกอึ่ง
รางวัลที่1ค่ะ
อันนี้ลงลูกไม้ใหม่
ลุ้นยอดเยี่ยมด้วยค่ะต้นนี้
ใช่ ลงลูกไม้ใหม่ครับ
อันนี้เป็นความคิดเห็นของแลนแลนนะคะผู้ชมขาต้นนี้ได้ลุ้นยอดเยี่ยมแน่นอนสวยมาก กับ อุ๊ยตายแล้วลูกอึ่งนะ
ใช่ครับลูก
ลูกอึ่ง แต่ถ้าคณะกรรมการจะติก็ติแต่ใบเขาแต่ว่ามัน
ใช่ครับใบก็ยังเป็นใบพิการอยู่ครับ
เนาะ
ใช่แต่เป็นลงลูกไม้ใหม่
เพราะว่าเขาเป็นลูกไม้เนาะ
ไม่เท่าไหร่ ใช่ครับเพราะเป็นลูกไม้ลูกนี้ก็ต้นนี้ก็ลูกไม้ใหม่นะต้นนี้ก็สวยนะ
อุ้ยสวยสวยสวย นี่ก็ลูกไม้ใหม่นะคะ
ใช่ลูกไม้ใหม่เหมือนกันพร้อมออกแดดสวยป่ะ
โอ้โห
มันเป็นไม้กัดสีใบบางนะ
สวยทุกต้นเลยค่ะสวยทุกต้นเลย
ใช่ใบดูใบดิเห็นมือเลยมั้ยเนี่ย
อืม
เห็นมือเลยเป็นไม้กัดสีใบบางต้นนี้สวย
ค่ะสุดยอดเลยค่ะ
ใช่แปลกดีต้นนี้
ค่ะ
ใช่ครับ
ไม้มาทั้งหมด20ต้นนะคะ
22ต้นครับ
22ต้นนะคะพี่ขอให้หอบระวังกลับบ้านทุกต้นเลยนะคะค่ะขอบคุณน้องค่ะค่ะ
ใช่ครับ ขอบคุณครับพี่แรงๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
กระบูลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ หันทางนี้น้องจะได้หล่อๆถ่ายออกมาน้องขี้เหร่หน้าดำ
เดี๋ยวหล่นพังตายเลย เอาเหรอหน้าดำใช่ไหม
<laughs> เอ๊ะถ่ายเข้าไปอย่างนี้น้องหล่อ
จริง จริงๆดำอยู่แล้ว
<laughs> บอลบ้านบูนสวัสดีค่ะ
<laughs> ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้น้องนำไม้มาเข้าร่วมเยอะไหมคะ
เอามาแค่10กระถางเองเพราะว่าบ้านไกลไง
บ้านไก่
แล้วก็พอการเดินทางมัน
อ๋อ
เต็มคันนะได้แค่10ต้นเองนะ
ได้แค่10ต้นนะคะ
ใช่
ถ้าเยอะกว่านี้ไม้มันก็จะไปเสียดสีไปเบียดกันนะคะใบก็จะเสียหายนะคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
พอมาถึงก็ลงไม่ได้ก็จะมี
เพราะ เราค้ำมาเลยแล้วก็ ใต้ใบเราก็จะลองสำลีมา แต่ดึงออกไปแล้วใช่การกระแทกอะไรเงี้ย
กันกระแทก นะคะ อ๋ออันนี้คือกอธรรมชาติ
ใช่อันนั้นท่าจีน
อันนี้คือชื่อว่าท่าจีนนะคะ
ใช่ที่เมื่อก่อนเขาไปเข้าใจผิดว่าเป็นไอ้อะไรนะ
ท่าจีน
หนุมานเผาลงกาอะไรกันน่ะ
อ๋ออันนี้นะคะคือท่าจีนนะคะต้นนี้ท่าจีนแล้วต้นนี้ล่ะคะ
ไอ้ต้นเนี้ย ใช่ครับ ต้นนี้ลูกไม้
นี่ลูกไม้นะ
ครับ
ต้นนี้ค่ะกระบูล
ต้นนี้ใบลงใบหอก
นี่ใบหอก
ชื่อพ่อท่านคล้าย
พ่อท่านคล้ายนะคะ
ครับผมพ่อท่านคล้าย
และต้นถัดมาค่ะ
อันนี้ลูกไม้เมล็ด
ที่สวนเลย
ลงประเภท3นิ้ว
3 นิ้วนะคะลูกไม้เมล็ด
ครับ
และต้นนี้ค่ะ
ต้นนี้แสนนาลา
แสนนารา
ครับผมใบไทย
ใบไทยนะคะ
ครับ
แล้วนี่ค่ะ
แล้วก็นี้ใบยาวลูกไม้ครับ
นี่ลูกไม้แล้วนี่ก็ใบยาว
อัน ใบยาวลูกไม้เมล็ด
อันนี้ลูกไม้เมล็ดเหรอ
ใช่ครับ
อุ้ยสวยมาก
ของผมเอง
นี่นะ
ใช่ครับ
อุ้ยสวยมากเลย อุ้ย
นี่ถ้าจะอีกสัก2ใบนี่ไปยันไหนเลยเนี่ย
เนาะ
ใช่แล้วก็เชื่อป่ะตู้เนี้ย
โอ้ชั้นดี
ว่า เอาใส่ไว้นะ จีนเปิด คือแบบเดี๋ยวเปิดเข้าเดี๋ยวเปิดออก
ใช่ไหมคะ
ไม่โทรมเลย
อืมแข็งแรงมากเป็นไม้ที่แข็งแรงมากยังเป็นเมล็ดอยู่เลยนะ
ไม่โทรมเลยใช่ แล้ว ยังเป็นเมล็ดอยู่ครับ
โอ้โฮสุดยอดค่ะใบยาวสวยมากอันนี้ถ้าเขาโตเต็มที่สูงมากไหมคะ
ก็ยังไม่รู้ไง <laughs> ก็ยังไม่เจอตอนโต
เพราะว่ามีต้นเดียว
ใช่
อ๋อเออใช่ใช่ใช่เออพี่ก็ถามแบบนี้เนาะ
สวัสดีครับไม่ได้เจอกันนาน
สวัสดีค่ะ <chuckles> สวัสดีค่ะ
คุณแมว
อา <chuckles> จำได้จำได้จำได้แล้วพี่แมวได้เอาไม้มาเข้าร่วมไหม
อ่างทองเด็กอ่างทอง
ไม่ได้ร่วมครับ
แล้วตอนนี้ที่สวนเป็นไง
ก็ปลูกอยู่เรื่อยๆครับซื้อเข้าแล้วก็ปลูกไปเรื่อย
ก็ปลูกอยู่เรื่อยๆนะ
แต่ไม่ยอมขายออก
ๆ
อาแล้วไม่มีลูกค้าเข้าไปเหรอต้องมีสิ
ก็ตอนนี้ยังไม่มีครับเพราะยังไม่ค่อยอยาก ยังเละ
เขากำลังจะ สร้างโรงเรือนใหม่
อืม
รอถูกหวยใช่ป่ะ
<laughs>
ๆซื้อไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่า
ค่ะ
โอเคโอเค
<chuckles> แล้ว Heartbeat
โอเค ฮันบีของที่สวนแล้วก็หนึ่งเดียวในจักรวาล
หนึ่งเดียวในจักรวาลนะคะ
ครับผม
มีแค่นี้ใช่ไหมคะ
ใช่
คือตรงนี้นะคะที่เรามองเห็นอยู่นี่นะคะ
ใช่อ๋อนี่ไผ่สามเกาะ
บอนบ้านบูนอันนี้คือไผ่สามเกาะนะ
นี่
อืมโอเค
โอเค
ขอให้หอบรางวัลกลับบ้านอุ๊ยชอบต้นนี้จังเลยการบูรพี่ชอบต้นนี้อะ
โอ้ยตอนนี้ไม้เมล็ดเต็มเลยสวน
ตอนเนี้ยนะ
ใช่ครับผม
มันไม่ได้สวยเลย
ใช่ก็คือ เราเอาไว้ข้างล่างใช่ไหมเมล็ด
ค่ะ
แล้วก็ไปคัดอีกทีนึง
อาๆๆๆ
คือรอบแรกคัดใส่กระถาง4 นิ้วไปแล้ว
ค่ะ
แล้วจากกระถาง4 นิ้วพอดูฟอร์มดูสีดูอะไรแล้วคัดออกมาอีกรอบ
อืมๆๆโอเค
มาใส่6 ก็เอาขึ้นมาไว้ข้างบนแล้ว <laughs> เริ่มทำการขายเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวพี่หาโอกาสเข้าไปชม
ได้ครับผมได้เลยได้เลย
ค่ะๆวันนี้พี่ขอบคุณ
โอเค
ขอให้น้องหอบรางวัลกลับบ้านค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะผู้ชมคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปจนจบคลิปค่ะตามกันต่อ EP ต่อไปนะคะผู้ชมคะสำหรับ EP นี้ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะคุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ